สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันที่3นะครับวันพุธนะครับ วันนี้จะถือเป็นวันที่ดีนะครับใครที่ มีโอกาสนะครับทำอะไร พิเศษนะฮะก็รีบทำนะครับจังหวะดาวช่วงนี้ก่อนถึงวันที่4นะฮะ และก่อนถึงวันที่7นะครับไม่ใช่วันที่4ก่อนถึงวันที่7นะฮะ เดี๋ยวดาว พุธนะฮะการสื่อสารการพูดคุยการเจรจา เดี๋ยวเขาจะเข้าตำแหน่งมรณะนะครับ กลายเป็นว่าหลังวันที่7นี้ การพูดคุยจะยากขึ้น การสื่อสารจะยากขึ้น การดำเนินงานเรื่องสำคัญจะยากขึ้นคำว่ายากไม่ใช่ว่าไม่สำเร็จนะ เพียงแต่ว่ามันต้องใช้พลังภายในเยอะ เพียงแต่ว่ามันต้องใช้ ไอเดียปัญญาแล้วก็การระแวดระวังระแวงเพิ่มขึ้นนะครับจริงๆเรารู้ดวงมันก็ดีเนาะ เหมือนกับเรารู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นเราจะได้เตรียมความพร้อมรู้ว่าฝนกำลังจะตกเมื่อไหร่เราจะได้ พกร่มออกไปนอกบ้านอะไรอย่างนี้นะ ดีกว่าออกไปข้างนอกแล้วจะอยู่ฝนตกหนักนะฮะโอ้สวยเลยเปียกนะครับ เนี่ยฮะฉะนั้น เพื่อนครับทำอะไรในช่วงจากนี้ไป ก็เร่งรีบนะฮะทำให้ เรียบร้อยให้ใกล้เคียงที่สุดนะฮะ เพราะหลังวันที่7นะครับดาว พุธโคจรตำแหน่งมรณะนะครับมันจะยากขึ้น มันจะวุ่นวายขึ้นมันจะมีเรื่องการเลื่อนไปเลื่อนมามากขึ้น มันจะมีเหตุปัจจัยให้ทะเลาะเบาะแว้งมากขึ้น หรือถูกเลื่อนนัดผิดนัดเลื่อนอะไรก็เลื่อนได้แต่อย่าเลื่อนการชำระเงินกับเราก็พอแล้วนะครับ เนี่ยครับบางทีมันมีเรื่องขลุกขลัก ไม่ราบรื่นนะครับแต่เพิ่งกลัวนะเดี๋ยวฟังแล้วจะกลัวนะฮะ คือเรารู้ดวงไงเราจะได้เตรียมป้องกันแล้วก็ระมัดระวัง เป็นพิเศษนะครับเราคอยเตรียมแผนสำรอง ในการแก้ปัญหานะครับโอเคเนาะ ประการต่อมาฮะ ในช่วงแต่ก่อนที่จะวันที่7นะครับ ดาวอังคารย้ายโอ้โหกลายเป็นสัปดาห์นี้ดาว ที่เรียกว่าค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะหรือดาวที่ว่ามีความสำคัญต่อชีวิตเราเนี่ยฮะเขาย้ายถึง2ดวง นะครับดาวอังคารย้าย ไปเจอดาวเสาร์ในดวงเมืองนะครับ เป็นคู่ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของภัย เกี่ยวกับเรื่องฟืนไฟเกี่ยวกับการทำร้าย กันเองทำร้ายตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนจะ พุ่งเป้าพุ่งประเด็น หงุดหงิดง่ายง่ายนะฮะเจอหงุดหงิดง่ายหัวร้อนไว ทำอะไรนิดหน่อยก็ โมโหละนะครับนี่ฉะนั้นนี่ฮะเรารู้ดวงล่วงหน้า เราต้องป้องกันและระวังนะครับในคำพูดคำจาเพราะว่าลมร้อนนี่มันจะ แสดงออกอย่างแรกเลยคือปากนะครับมันจะพูดอะไรที่ไม่เข้าหูหรือพูดอะไรที่ชวนทะเลาะก็ต้องระมัดระวังกันเป็น พิเศษนะฮะอันนี้สำคัญนะครับ โอเคนะครับ มาเรื่องเลขและสีมงคลกันก่อนดีกว่านะฮะ เลขแรกครับคือ เลข0นะฮะเลขต่อมาครับคือ เลข1นะครับ เลขต่อมาฮะคือเลข5นะฮะแล้วก็เลขสุดท้ายที่ใช้ได้ดีพิเศษครับคือ เลข9นะครับ ส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือมักไม่ค่อยใช้ คือเลข3นะครับ แล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกครับ คือ สี เทานะฮะสีต่อมาครับคือสีฟ้านะฮะสีต่อมาครับคือสีส้มนะฮะ สีสุดท้ายนะฮะที่ใช้ได้ดีพิเศษคือสีน้ำตาลนะครับสีที่เลี่ยงๆมันไม่ค่อยใช้คือสีชมพูนะฮะ สีเดียวนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสิ่งที่มาวกมาเรื่องสักครู่นี้กันต่อว่าดาวอังคารโคจรเจอดาวเสาร์นะครับเป็นคู่ดาวแห่งความอึดอัด อึดอัดนี่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะหรือไม่ใช่ว่าต้องแย่หรือเจอทางตันนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิดคำว่าดาวอึดอัด ไม่ใช่ว่า จบแล้วชีวิตนะครับเสียหายแล้วยังนะฮะ ก็เรียกว่ามันจะมีเรื่อง ให้ต้องคิดต้องเคลียร์ต้องแก้หรือง่ายๆคือเราจะเจอ ห้องขังของงาน นะครับ ทำให้เราออกไปไหนไม่ได้หรือห้องขังของกิจกรรม เผื่อเพื่อนๆกำลังทำ หรือลุ้นหรือกำลัง หาอะไรอยู่นะฮะ เรื่องนั้นมันจะยากขึ้นนะครับ กำลังทำงานปั้นงานเพื่อส่งงาน เดี๋ยวมันจะเอาปัญหามาให้เป็นรายวันเลยนะหรือบางทีรายชั่วโมงนะฮะก็มีนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆต้องใช้สมาธิในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ หาคนมาช่วยหาเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยนะฮะ มันเป็นตัวบ่งบอกว่าเราต้องอัปเกรดชีวิตแล้วก็ฝีมือของเรานะฮะถ้าดาวมาลักษณะแบบนี้ มันถึงจะแก้ปัญหาได้มันถึงจะสำเร็จครับแต่ใช้ความขยันความพยายามโดยทั่วไป มันจะเหนื่อยมากกว่าปกติเยอะฉะนั้นเราต้องอัปเกรดตัวเราเนาะ ทำยังไงก็ได้ให้ปัญหาจบให้ไวที่สุดเพื่อนๆท่องแค่นี้เลย ทำยังไงก็ได้ ให้ปัญหามันจบให้ไวที่สุดนะฮะ จะหาคนมาช่วยก็ได้หรือบางทีจะหาเครื่องไม้เครื่องมือมาทำให้มันเสร็จให้ไวก็ได้ แล้วก็ หรือบางทีจะยังไงก็ได้นะฮะแล้วแต่ว่าปัญหานี้คืออะไรครับแต่ก็จะบอกให้ฟังว่าทำไงให้ปัญหามันจบให้ไวที่สุดให้ได้ครับแล้วก็เรื่องต่อมาอีกเรื่องครับที่คนมักจะพบเจอกันนะฮะ คือมันเราจะถูกเหมือนถูกห้องขังนะครับ ถ้าเรากำลังหาข้อมูล เพื่อจะออกจากงานนะฮะ ช่วงนี้จะหาข้อมูลบริษัทต่างๆ โอ้โหช่วงนี้จะแบบขลุก ปวดหัวเลยนะฮะกับการหางานที่นั่นที่นี่ที่โน่น ยื่นส่งใบสมัครหรือที่นั่นดี ที่นี่พอไหมหรือตรงกับสายที่เราทำงานหรือเปล่า มันจะง่วนกับการสมัครงานนะครับแบบ หามรุ่งหามค่ำนะครับหรือถ้ากำลังจะปั้นงานหรือกำลังเริ่ม อะไรใหม่ๆนะฮะสิ่งนั้นก็จะวนเวียนนะฮะจากนี้ไปตลอดเดือนเลยนะครับ จนกว่าจะปีใหม่นะฮะ เนี่ยครับผมต้องบอกว่าช่วงนี้ถ้าเราขลุกอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะขลุกกับสิ่งนั้น เหนียวแน่นหรือฝังรากลึกมากขึ้นแต่มันไม่ได้เสียหายนะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องทำให้มันทันเวลาหรือว่าอะไรแข่งกับเวลาหรือแข่งอะไรก็ตามนะครับ แต่สุดท้ายจะสำเร็จ นะฮะ นี่บอกให้ฟังอย่างที่บอกว่าจากนี้ไป ถ้าเราต้องขลุกกับอะไรสักอย่างหนึ่งหรือต้องใช้เวลากับอะไรสักอย่างหนึ่ง รู้สึกมันนานเกินแกะไม่ค่อยออก เพื่อนๆหาแผน2แผนสำรองเครื่องทุ่นแรงคนช่วย เอาให้เต็มที่นะอย่าใช้วิธีเดิมคือตัวเราเองค่อยๆ แก้ไปเรื่องๆไปคงจะเหมือนเดิมไม่ฮะที่มีปัญหาเรื่องรู้สึกว่ามัน ผิดปกติ มันนานผิดปกติมันยากผิดปกติ หรือมันรู้สึกเหนื่อยกว่าปกติ เอาคนมาช่วยหาเครื่องไม้เครื่องมือมาทำ หรือหาวิธีทำให้มันจบให้ไวนะครับโอเคนะเนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้ามันดีขึ้นแหละ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับอะไรนานเกินนะฮะ แล้วก็ประการต่อมาครับอย่างที่บอกว่าช่วง ตั้งแต่ดาวอังคารย้ายนะฮะเพื่อนๆครับมันจะมีการหรือข่าวการทำร้าย กันเองมากขึ้นนะฮะหรือทำร้าย ตัวเองด้วยนะครับฉะนั้นใครที่มี เพื่อนฝูงนะครับหรือว่าญาติพี่น้องนะครับหรือคนในครอบครัวนะฮะ มี การป่วยทางอารมณ์นะครับ มันไม่ใช่ เรื่องที่ผิดแผกแตกต่างนะบางทีมันเป็น ลักษณะของกายภาพของร่างกายนะครับมันมีสารอะไรที่ทำให้ความทุกข์มันมากกว่าปกติเขาอะไรครับฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนๆต้องดูแลคนใกล้ชิดใกล้ตัวหรือว่าคนในครอบครัวหรือคนที่อารมณ์สวิงแรงๆนะฮะพยายามเข้าใจแล้วก็ อยู่ร่วมกันยังไงให้ อยู่ได้นะครับนี่ครับเพื่อนๆคอยสังเกตด้วยนะบางทีก็จะทำร้าย คนอื่นไม่ได้ก็มาทำร้ายตัวเองก็มีนะฮะนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะ น่าจะมีข่าว อะไรที่เกี่ยวกับการทำร้ายกันและกันหรือทำร้ายตัวเองนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับโอเคนะในเรารู้ดวงเราจะได้เตรียมสังเกตการป้องกันหรือว่า กำลังจะไปโมโหใครสักคนหนึ่งนะเราจะใช้คำพูดที่แรงนะครับอย่าไป ใช้คำพูดแรงนะฮะบางทีเขาแบบ อิ่มแล้วก็จุกกับความทุกข์บางอย่างมาเต็มปิแล้วนะฮะแล้วไปเจอคำพูดของเรานะครับ ที่เราก็ไม่ได้รู้เรื่องเขามาก่อนแต่เขาทำบางอย่างผิดพลาดเราใส่เขาซะเต็มที่นะฮะ เต็มอิ่มเลยกลายเป็นว่า เขาก็ช็อตแล้วก็มีปัญหาหรือว่าคิดร้ายคิดสั้นคิดไม่ดีได้นะครับนี่คือสิ่งที่เตือนไว้นะครับโอเคนะมันกลายเป็นว่าโอเคเราต้องอะลุ่มอล่วยกับคนรอบข้าง หรือใจเย็นกับคนรอบข้างและใจดีกับคนรอบข้าง มากขึ้นนะแต่ใจดีไม่ใช่ว่าช่วยทุกอย่างนะฮะใครขอยืมตังค์ให้หมดไปฮะบางทีอาจจะ ช่วยแบบมีสตินะครับแต่ต้องช่วยกันนะ คอยดูแลคนรอบข้างอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็พยายามหาที่ชาร์จแบตส่วนตัวนะครับเพื่อนๆมีใครที่เราคุยด้วยแล้วสบายใจสุดไหม หรือมีสถานที่ไหนที่เราไปแล้วสบายใจไหมฮะ หรือมี การกระทำหรือว่าการทำอะไรก็ตามที่ทำให้มีความสุขนะฮะเนี่ยช่วงนี้เอามาทำนะครับเดือนนี้นะฮะเอามาทำเป็นระยะหรือไปคุยกับคนที่เราชอบ ฟังท่านคุยอะไรเงี้ยคือนะฮะโอเคแบบนี้เลยนะโอเคครับหาที่ชาร์จแบตส่วนตัวให้เจอนะครับแล้ว ชาร์จแบตนะครับในเดือนนี้เป็นพิเศษโอเคนะครับก็เล่าประมาณนี้นะ ขอบคุณโซ่แตงฮะขอบคุณเพื่อนที่เจอกันนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาทั้งคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ครับแล้วขอบคุณเพื่อนที่มี น้ำใจนะฮะในการเป็น member นะครับแล้วก็ในการเป็นสมาชิกนะฮะขอบคุณมากครับ อยู่กันนานๆนะโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายครับ ราศีเมษครับพฤษภแล้วก็เมถุนฮะเริ่มที่เมษนะครับวันนี้กิจกรรม ราศีเมษวันเด่นนะครับทำอะไรให้รีบทำรีบเร่งรีบเคลียร์รีบคุยรีบจัดการ วันนี้ประสิทธิภาพหรือผลงานต่างๆโดยรวมนะฮะเป็นไปได้ด้วยดีครับ ผลลัพธ์ถือว่าน่าค่อนข้างน่าพอใจอุปสรรคมีครับ มันจะแก้เป็นเรื่องๆได้ วันนี้นะครับถ้าต้องระวังก็คือ ใช้งานใครยากหน่อยนะฮะส่วนใหญ่เราจะทำด้วยตัวเอง แล้วก็มุมดาวการเจรจาเด่นเผื่อเพื่อนๆต้อง พูดคุยเจรจานะครับทำอะไรก็ตามทำก่อนวันที่6ก็ดีเพราะเดี๋ยววันที่6นะครับ มันมีดาวขยับย้ายแล้ว เรื่องวุ่นๆเรื่องยุ่งๆนะฮะมันจะมาตามมาที่หลังฮะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เพื่อนๆครับจังหวะดาวข้อดีคือการ ทำงานเชิงรุกเด่นนะครับ มีอะไรที่ต้องทำทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัวเรื่องงาน หรือการแก้ปัญหา ผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของการเงิน ช่วงนี้สิครับ ดาวเงินโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับ คือถ้าเราประมาทเนี่ยรายจ่ายเราจะไหลออกต่อเนื่องนะฮะ ต้องเก็บนะครับเก็บสะสมนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนก็ต้องเก็บแหละนะฮะเพียงแต่ว่า อยู่ๆเจอของถูกใจอยู่ๆเจอของที่แบบอยากได้ อยู่ๆเจอ รายจ่ายที่คาดไม่ถึงอะไรอย่างนี้นะครับมันเลยทำให้ มีรอยรั่วนะครับพอสมควรในช่วงนี้แต่ถ้าเราบิดสติดีๆอะไรที่ยังไม่ต้องรีบเร่งโอเค มันมีเกณฑ์เงินเหลือหรือว่าพอจะหมุนเงินได้นะฮะ เรื่องของแต่ข้อดีครับวันนี้ได้ซื้อของถูกใจหรือซื้อของคุ้มค่าคุ้มราคานะ คุยเจรจาเรื่องเงินทองสำเร็จครับ แล้วก็ ต่อมาเรื่องของการค้าขาย ช่วงนี้ดวงการค้าขายเด่นนะครับมีโอกาสได้กำไรพิเศษหรือว่าหมุนเงินได้ ใครที่ค้าขายใครที่ จะทำกำไรระยะสั้นๆนะฮะหรือว่าแม้แต่จะคุยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆวันนี้ก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ ความรักคนโสดวันนี้วันดี พบเจอคนที่ชอบคุยต่อเนื่องได้มีโอกาสคุยนวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันหนึ่งเขาก็จะใจอ่อนนะครับหรือว่า ช่วงนี้พอจะคาดหวังเรื่องความรักได้ดีขึ้นนะฮะ คนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวความรักในช่วงนี้แบบเจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะดาวคู่ครองโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะ บางทีอยู่บ้านเดียวกันยังเจอบ้างไม่เจอบ้างเลยนะฮะ มันเป็นช่วงเวลาที่ ใครที่มีเรื่องแบบกังวลใครที่มีเรื่องแบบทุกข์ใจ ใครที่มีเรื่องไม่สบายใจใครที่มีเรื่องแบบ อึดอัดใจนะฮะมันจะมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกนะครับใน ภารกิจต่างๆผมดูเรื่องความรักนะฮะดวงแฟนกับดวงเรามาเสริมกันแล้วกันพอช่วยเหลือได้นะครับฉะนั้นความรักมีอะไรก็ให้คุยกับแฟน สุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังนอนไม่พอนะฮะแล้วมันมีเอฟเฟกต์ตามมาหลายเรื่องเลย ฉะนั้นถ้านอนพักผ่อนหรือพอเพียงในเรื่องของการพักนะครับ โรคภัยไข้เจ็บมันจะเบาไปเยอะนะฮะทุกเพศทุกวัยเลยนะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ ดวงจะลงป่วยไม่สบายหรือมี เรื่องให้กังวลใจเล็กๆนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ก็ดูแลก็ให้ดีๆนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีโงให้เด่นใบหน้า เน้นความสว่างสะอาดนะครับใบหน้าให้ดูผ่องๆไว้นะครับต่อมาชาวราศี พฤษภนะครับ กิจกรรมนะครับ ภารกิจต่างๆงานเด่น ใครที่ต้องเคลียร์แก้ลงมือหรือจัดการ เรื่องสำคัญนะฮะถือว่าผลลัพธ์เป็นไปได้ด้วยดี มุมดาวในเรื่องของงานมี งานยุ่งๆหลายเรื่องที่ต้องทำพร้อมๆกันแต่ว่าผลลัพธ์ก็ยังที่บอกว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ถ้าจำเป็นต้องวานให้ใครช่วยเหลือวันนี้จะยากนิดนึงฮะส่วนใหญ่มันจะทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่า มีดวงต้องไปช่วยเหลือใครนะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษหน่อย คืออาจจะมีใครที่คนรู้จักเดือดร้อนไม่สบายใจ ทุกวิตกสิ่งใดก็ตามขอให้ช่วยนะฮะซึ่งเราก็สามารถช่วยเหลือได้ ดวงช่วงนี้ทำอะไรได้หลากหลายอย่างผลลัพธ์ผลงานถือว่าน่าพอใจสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือช่วงนี้ทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่า ใช้ใครยากนะครับแล้วก็ ข้อดีคือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนไม่สบายใจเดี๋ยวจะมีคนช่วย ทันเวลานะครับ มีคนช่วยแน่ๆแล้วก็เงินทองช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆคือบ้านและครอบครัวค่าใช้จ่ายส่วนตัวจุกจิกมีครับแต่ว่า พอจะหมุนพอจะช็อปพอจะใช้ได้นะฮะงั้นให้สบายใจได้ว่า มุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ ตัวเลขหรือเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกหรือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงอะไรพวกนี้มันมีให้ช็อปให้ใช้ให้หมุนทันเวลา มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของวาจาเด่นเผื่อช่วงนี้นะครับจะ คุยเรื่องสำคัญอะไรกับใครนะฮะหรือว่าจะให้ใครช่วยเหลือนะฮะโอเคมุมดาว ก็ถือว่าน่าพอใจเพื่อนๆครับระยะนี้ถ้าผมนึกถึงอย่างว่า อะไรที่ทำให้เราเดือดร้อน ช่วงนี้คือ เรื่องของ งานที่มันยุ่งๆนะฮะแล้วมันทำให้ทันกับอย่างนึงคนจับผิดนะฮะแล้วก็อย่างนึงคือ ช่วงนี้เรา ไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานมันนึกถึงอะไรสักอย่างนะฮะหรือว่ากำลังยุ่งๆอะไรสักหลายๆอย่างนะฮะ ช่วงนี้พยายามลองโฟกัสอะไรควรทำก่อนหลังอะไรที่ต้องเร่งด่วนรีบเคลียร์ให้จบนะฮะใครค้าขายมีโอกาสหมุนเงินได้ แต่ต้องระวังลูกน้องบริวารมีทำงานหลุดตกหล่นคอยสังเกตดีๆนะครับ ความรักทั้งโสดหรือไม่โสดความรักในวันนี้วันที่เด่น พึ่งพาอาศัยได้ไว้วานให้ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาได้ มีอะไรไม่สบายใจมีอะไรกังวลใจมีอะไรทุกข์ใจสามารถจะ ทำให้บรรยากาศดีขึ้นนะครับหรืออย่างน้อยความรักก็ยังถือว่าน่าพอใจอยู่นะ ดวงแฟนก็ยังเสริมดวงเรานะฮะแล้วก็พอจะพึ่งพา ในเรื่องสำคัญสำคัญได้นะฮะมุมดาวต่อมา เรื่องของสุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะท่านในวัยสวครับ มีการปวดหลังคอบ่าไหล่ระวังกรดไหลย้อน ดาวเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงโอ้นี่วันดีนะครับเผื่อมีเรื่อง อะไรที่ไม่สบายใจหรือมีเรื่องอะไรที่แบบกังวลใจ เดี๋ยวลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้พอจะ ทำให้เราชื่นใจได้หรือว่ามีเรื่องให้สบายใจได้นะฮะก็โอเคนะครับ แล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นทูโทน2สีนะครับ วันนี้เด่นเรื่องของหน้าตาวันนี้แต่งหน้าตาให้ดูเข้มๆหรือแนวธรรมชาติก็ได้นะฮะแล้วแต่ว่าสไตล์ใครที่แต่งแบบไหนโอเคครับต่อมาชาวราศี เมถุนครับภารกิจงานเด่นครับ มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอึดอัดหรือว่ามีความทุกข์สิ่งใดก็ตามจะมีตัวช่วยมีวิธีแก้ มีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดี เพื่อนๆครับบางท่านอาจจะ มีความกังวลหรือมีความอึดอัดนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามให้รู้ว่า ช่วงนี้นะครับ มุมดาวมันดีในมุมของ การเคลียร์คิดแก้ลุยคุยจัดการหรือสะสาง แสดงว่าถ้ามีงานอะไรที่เราจำเป็นต้องเร่งต้องเคลียร์โอเคสำเร็จ มีอะไรที่แบบไม่ชอบมาพากลจำเป็นต้องจัดการโดยไวโอเคสำเร็จ มีภารกิจอะไรที่ต้องเร่งหรือด่วนหรือไปช่วยเหลือใครโอเคสำเร็จ แต่มุมดาวระยะนี้ระวังงานด่วนฉับพลันเข้ามานะ หรือปัญหาของคนอื่นบางทีมันเป็นปัญหาของเราวานให้ช่วยซึ่งเราก็สามารถช่วยได้แต่ว่ามันจะใช้เวลาพอสมควร ฉะนั้นช่วงนี้เวลาที่ทำงานก็พยายามจัดระดับดีๆอะไรควรทำก่อนหลัง แล้วก็ ระยะนี้ระวังบริวารอาจจะทำงานหลุดตกหล่นแล้วทำให้เราเสียหายนะคอยสังเกตการดีๆนะครับ เงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆเป็น เรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะฮะบางทีต้องผ่อนนู่นผ่อนนี่หรือมีค่าใช้จ่าย จุกจิกหลากหลายเรื่องที่ต้องทำนะครับโดยรวมก็ยังพอหมุนได้เพียงแต่ว่าช่วงนี้ระยะเนี้ย ถ้าเป็นไปได้ครับต้องระมัดระวังรายจ่ายด่วนฉุกเฉินฉับพลันที่เราคาดไม่ถึงนะ บางทีเจอของถูกใจ ซื้อเฉยเลย หรือบางทีเราต้องใช้เงินไปกับคนในครอบครัวมากเป็นปกติมากกว่าปกติ ต้องระมัดระวังเรื่องที่ดิ้นนะครับอะไรที่ยังไม่จำเป็นก็เบรกไว้ก่อนนะ ค่าจ่ายหลายทางมันเริ่มมานะครับส่วน ท่านที่ เรียกว่าค้าขายนะครับช่วงนี้มันมี ดาวเกี่ยวกับเรื่องของ รายจ่ายพิเศษรายจ่ายด่วนนะครับเตรียมความพร้อมในส่วนนี้ด้วย มันยังพอหมุนเงินได้ฮะแต่ว่ารายจ่ายมันเริ่มเยอะเลยทำให้เรากังวลนะครับ เรื่องของความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ดูดีครับโสดแบบคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบคุยแล้วมันสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักในช่วงนี้ดวงดีนะครับ มีกิจกรรมทำด้วยกันมีความสุขด้วยกัน มีเรื่องที่อย่างน้อยก็พึ่งพาอาศัยกันได้นะฮะอารมณ์ช่วงนี้อารมณ์เราจะแรง ดังนั้นเวลาคุยหรือเรื่องสนทนาขอให้แบบเรื่องเบาๆนิดนึงเนาะแล้วก็ให้กำลังใจแฟนเรานิดนึงนะครับช่วงนี้แฟนเราก็เจอ ศึกหนักๆนะฮะในเรื่องส่วนตัวพอสมควรนะฮะก็อาจจะบอกบ้างไม่บอกบ้างแต่อย่างน้อยให้กำลังใจไปเลยนะครับมันเป็นน้ำใจที่ดีมากๆเนาะ ต่อมาเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับวันนี้วันเด่นนะฮะบางทีเราอาจจะเห็นลูกหลานเราโตขึ้นเราจะเห็นพัฒนาการการเติบโตของลูกหลานเรานะครับฉะนั้นถ้าดูโดยรวมผมดูว่าช่วงนี้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงมีเรื่องให้ชื่นใจนะฮะให้สบายใจได้ด้วยนะครับ แล้วก็ประการต่อมาเสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้น สีมงคลนะครับใบหน้าเน้นความสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอม สุขภาพเราเป็นหวัดเป็นไข้นะครับแสบหูแสบตา ดูช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะนะต้องระวังนะครับแล้วก็ ท่านที่อยู่วัยโซครับระวังท้องผูกท้องเสียฮะกรดไหลย้อนมันจะเป็นเรื่องของอาหารทำให้ป่วยนะครับโอเคนะครับขอให้โชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆนะฮะสวัสดีครับ